เอ้ยสวยพันสอง ดอกแรกมาแล้ว ดอกที่สองตามมา มันไม่ตามมาท่านผู้ชมเออโอ้โหเสียงสองมาแล้ว มาอีกสองหมุน มาครับผมสวัสดีเช่นเคยฮะอยู่กับเฮียหมีอีกแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ เรามาเกมอะไรวะเนี่ยอียิปต์ปะเออมาทุนมา สามพัน กว่าบาทนะ ไป ขอยัด future ก่อนเลยแล้วกันฮะ bet สิบฮะเอ้ย bet สามสิบฮะท่านผู้ชมอยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้เป็นไงฮะ future นะ เออ เอาไว้สิบสองคูณห้าไปเพื่อนๆมา ขอเริ่มเลยแล้วกันฮะ เอาหน่อยแล้ว มา โอ้ยสวยไหลไป ยังไงต่อฮะสวยสิบมาต่อไหมแถวสองอือหือไหลสวยฮะ ยังไงต่ออือ แหม อย่านะเพื่อนๆนะเออซื้อไปหลายบาทนะ ยังไงฮะ ว้าวไปฮะจังหวะนี้ ยังเงียบยังเหงาอยู่ยังไงต่อ ยังเงียบยังเหงาอยู่ยังไงต่อฮะเออแปดร้อยสิบบาทฮะสวย ไป อีกห้าหมุนนะ เอาหน่อยเอาหน่อย ไหลลื่นไปฮะไหลลื่นไปฮะ สวยงามจัดฮะเคดาวสองดาวโบเอ้ยยังไหลอยู่ มาหรือเปล่าเคกับแจ็คฮะเออสวย ไหลต่อใส่ต่อไปดิเอ้ยมาโหดนะมาสวยอยู่นะสิบแถวหนึ่งอือหือไม่นะสิบแถวหนึ่งมานะรู้เรื่องฮะ สวยอยู่ฮะสวยอยู่สวยอยู่ไป อีกสามหมุนนะ หมับเขาให้ฮะ ฟรีสุดท้ายฮะ โอ้โหรับทรัพย์ไปเท่าไหร่ฮะหนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบเอ็ดบาทนะ แล้วเราซื้อไปเท่าไหร่ฮะดอกเมื่อกี้ โอ้โหเรียบร้อยฮะขาดทุนนะมา ไหลนอกหน่อยแล้วกันฮะเออ เฮ้ยยังไงฮะดอกนี้ โอ้โหสวย ไหลนอกก็มาดีเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ไหลนอกก็มาดีเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย เรียบร้อยฮะ เอาเขา free game เฉย เขา free game เฉยฮะเพื่อนๆ ไปฮะเหมือนเดิมฮะ สิบหมุนคูณห้าฮะ กำลังสวยนะเพื่อนๆมา กำลังสวยนะขอสวยๆมาแล้วกัน สวยครับดอกแรก ยังไงต่อ ยังฮะยังเงียบอยู่ยังเงียบยังเหงาอยู่ เออ อีกหกหมุนฮะ เอาฮะสามหมุนสุดท้ายโอ้โห ไหลหน่อยเหอะท่านผู้ชม เคแถวสามเออให้มาได้อย่างงี้ดิวะ โอ้โหเอแถวสามไม่มา ไอเวนเอ้ย สองหมุน เอาหน่อยฮะ โอ้โหไม่แจกไม่จ่ายกันเลยอ่ะเพื่อน ขอท้ายพายุหน่อยได้ไหมล่ะหมุนสุดท้ายเนี่ย โอ้โห พายุเข้าเลยฮะ พายุเข้าเลยฮะจังหวะนี้มา ขอขยับหน่อยละกันเผื่อสี่สิบมาฮะเอ้าเรียบร้อยขยับเบ็ด เข้าฟรีเลยฮะจังหวะนี้ เอาดิ ลองเอาตัวคูณเยอะๆหน่อยไหม เออคูณสิบแม่งไปเลยมา คูณสิบแม่งไปจังหวะเนี้ยโมโหแล้วฮะท่านท่านผู้ชม เออ ไอ สี่สิบบาทละ ไปหน่อย เอ้ยอะไรวะเนี่ย สวย เคมาแถวสองอือหือ โอ้โหไม่เป็นเคฮะเสียดายนะ เสียดายจัดๆเลยฮะ โอ้หมุนสุดท้าย โอ้ อะไรวะเนี่ย เออ มา ไปต่อสักหน่อยฮะ เอ้า เรียบร้อยเข้าฟรีอีกแล้ว เอ้ยเข้าฟรีหนักจัดฮะดอกเมื่อกี้ไม่จ่ายดอกนี้ต้องจ่ายแล้วนะเพื่อนๆดอกนี้ต้องจ่ายแล้วนะเพื่อนๆเออ ดอกนี้ต้องจ่ายผมแล้วนะ มา เหมือนเดิมฮะขอคูณสิบเหมือนเดิมฮะ ไป อ่าห้าหมุนคูณสิบเหมือนเดิมไป มาแน่นะวีเออ มาแน่นะวี ขอมามาขอเกิดเกิดขอเกิดเกิดโอ้โหสามหมุน เอ้ยสวยพันสอง ดอกแรกมาแล้ว ดอกที่สองตามมา มันไม่ตามมาท่านผู้ชมเออโอ้โหเสียงสองมาแล้ว มาอีกสองหมุน สวยสวยแจ็คแถวสามมา เออสิบมาต่อดิเอ้ยสวยเคแถวสามมาเพื่อรักโอ้โห เอาเรื่องอยู่ฮะฟรีนี้ เอาว่ะ มา ไปกันต่อฮะจังหวะนี้ท่านผู้ชม ใส่ bet ร้อยเลยแล้วกันฮะ ขอ bet ร้อยเลยแล้วกันดอกนี้โอ้โหสองพันไหลสวย ไหลต่อดิไหลต่อดิ ยังไง เอาเรียบร้อยวายแตกแบบนี้ เอา เอาดิ เออคิวสิบแถวหนึ่งพลัก ขอสิบก็ได้ขอคิวก็ได้ฮะเอ้ยสิบมาสวย ไปเต็มกระดานอีกที อายา เอาเรื่องฮะ สามพัน อ่าจบฟรีนี้เฮียหมีคงพอครับน้องๆมา ขอเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะอ่าหมุนคูณสิบนะ เฮียหมีรู้สึกว่ามันมาดีจัดเลยว่ะ เออ จบฟรีนี้เฮียเลิกแล้วกันฮะ ไป ขอขึ้นหมื่นไปขอขึ้นหมื่นไป เออ อีกแค่ไม่กี่บาทมาขอหมื่นนึง ขอหมื่นนึงจานผมเลิกเลย โอ้ยมาแล้วหมื่นนึง นั่นแหละสวย ไหลไปต่อไหลต่อไหลไปต่อไอ้หนู หมุนสุดท้ายฮะ เรียบร้อยเออ ใครอยากให้เฮียหมีจัดเกมอะไรเล่นเกมอะไรให้ชมนะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวว่างๆเฮียหมีมาเล่นให้ชมมาเล่นให้ดูนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เฮียหมีขออนุญาต พักแล้วกันนะน้องๆพอเพียงเท่านี้ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม